งานต่อวงจรควบคุมการทำงานโดยใช้รีเลย์ตั้งเวลา อุปกรณ์ 1 กระบอกสูบ 2 ทาง 2 วาล์ว 5/2 แบบโซลินอยด์สปริง 3 push button switch 4 limit switch 2 ตัว 5 รีเลย์ 6 รีเลย์ตั้งเวลา อธิบายการทำงานของวงจร เมื่อกดสวิตช์ S2 กระแสไฟจะไหลผ่านรีเลย์ K1 หน้าคอนแทค K1 จะต่อวงจรกระแสไฟจะไหลผ่านโซลินอยด์ Y1 เลื่อนวาล์ว 5/2 ไปทางขวามือทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก เมื่อก้านสูบเคลื่อนที่ออกจนสุดจะไปกด limit switch S1 โดยจะต่อวงจรทำให้มีกระแสไหลเข้ารีเลย์ตั้งเวลา K1T เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้หน้าคอนแทค K1T จะตัดวงจรทำให้มีกระแสไฟไหลเข้าโซลินอยด์ Y1 ทำให้วาล์ว 5/2 เลื่อนกลับสู่ตำแหน่งเดิมทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า